รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power สวัสดีครับ พบกันในช่วงเช้ากับบรรยากาศสบาย ๆ แบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อนเคารพธงชาติ ในรายการ Doctor.Smith รูปแบบใหม่ ที่จะใช้เวลาสั้น ๆ แนะนำเรื่องสุขภาพให้กับคุณผู้ชม พร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษในแต่ละสัปดาห์ เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับทุกปัญหาโรคภัย แบบง่าย ๆ สบาย ๆ ระหว่างการเดินทางกับแขกรับเชิญในรายการตลอด หนึ่ง สัปดาห์ และในสัปดาห์นี้เราจะร่วมเดินทางไปกับคุณแม่แสนสวยมากความสามารถ คุณจอย อัจฉริยา อังคสุวรรณศิรินะครับ สวัสดีครับพี่จอยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของเราที่จะอยู่กับเราตลอดสัปดาห์นี้นะครับพี่จอยนั่นเองนะครับวันนี้คุณแม่มาเดี่ยวนะครับน้องแอลลี่อยู่ที่โรงเรียนเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะค่ะ <laughs> ใช่ วันนี้อลิไปเรียนค่ะ
อ๋อครับผมโอ้ตอนนี้ก็โตแล้วเนาะเห็นแป๊บเดียวโตเลย
โตแล้ว
แต่วันนี้นะครับมาขึ้นลิมูซีนสุขภาพของผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพแน่นอนเลย เป็นเรื่องอะไร
ใช่คือจริงๆตัวจอยเองเป็นคนพยายามดูแลตัวเองอยู่แล้วแต่อย่างที่หมอโอ๊คทราบเงี้ยค่ะ
โอ้ดีเลยครับพี่
คือคือผู้หญิงเราแบบคิดว่าดูแลตัวเองดีแล้วอย่างเงี้ยมันก็ยังจะมีนู่นมีนี่ให้เป็นอยู่ตลอดเวลาอย่างล่าสุดเงี้ยค่ะ
อืม อื มครับ
มีมีเพื่อน
อืม
เพื่อนค่อนข้างสนิทของจอยเหมือนกัน เขาคลอดลูกคนที่สอง
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็มาปรึกษาบอกว่าเนี่ยทำไงมาถามว่าจอยเป็นไหม แต่ว่า
อืม
เอ่อตัวจอยเองอ่ะไม่ได้เป็น
ครับ
คือคือเขาบอกว่าเขาไอแล้วรู้สึกว่ามีปัสสาวะเล็ดออกมาด้วย
อุ้ยโอ้ไอ้ปัญหานี้เนี่ยนะเป็นปัญหาที่คนไม่ค่อยพูดถึง
เออ ค่ะ
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเออเพราะมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวมากๆแต่มันคุกคามชีวิตเราเยอะเลยทีเดียว
อาจจะอายด้วยป่ะ ใช่ ค่ะคือเขาก็เหมือนกับขาดความมั่นใจไปเลยอ่ะ
ผมมีสถิติมาฝากทุกท่านแล้วก็พี่จอยด้วยครับจริงๆโรคนี้ไม่ใช่โรคที่หายากอะไรเลยนะครับทั่วโลกเรานะครับทุกประเทศรวมกันเนี่ยมีรายงานนะครับเอาเท่าที่รายงานได้นะ
ค่ะ อืมอืมอืม
มีอยู่ถึงสองร้อยล้านคนน่ะที่เป็นโรคปัสสาวะแบบเนี่ยพวกกลั้นไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับรวมกันผู้หญิงเนี่ยนะครับคิดเป็นถึง
โอ้โห เยอะมากค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายเนี่ยเขาเจอแค่
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยปัจจัยต่างๆสรีระสาเหตุต่างๆมากมายนั่นเอง
ค่ะ อืม
นะครับและอย่างที่พี่จอยบอกเลยว่าคนที่เป็นโรคนี้แล้วเนี่ยมันส่งผลข้างเคียงตามมามากมาย
อืม
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับ
อืม
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเราเจอว่ามีผลต่ออารมณ์คือแน่ๆแหละบางท่านเนี่ยกังวลซึมเศร้านะครับไม่มีความสุขกับชีวิต
ค่ะ อืม
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับโอ้โหเรียกว่ามีผลต่อสังคมเลยก็คือไม่กล้าที่จะออกไปหรือทำกิจกรรมในสิ่งที่เราเคยทำบางท่านนี่ถึงขั้นแบบเก็บเนื้อเก็บตัวเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงไปเลย
ออกไปข้างนอก ค่ะ อืม
นะครับอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเจอว่ามีผลต่อครอบครัวนะครับแล้วก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับอันนี้มีผลต่ออาชีพการงานเลย
อืม
นะครับคือทำให้จำเป็นต้องโยกย้ายเปลี่ยนงานแล้วก็เปลี่ยนลักษณะงานไปเลยเนื่องจากไม่สะดวกสบายในการทำงานนั่นเอง
อืม ค่ะ
ดังนั้นเราถือว่าโรคนี้โอ้โหเป็นเรื่องที่แบบเรื่องใหญ่ที่คนไม่ค่อยพูดถึง
โอ้ ใช
นะครั่บ ไม่แปลกเลยครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยนะครับเขาสำรวจมาแล้วว่าใช้เวลานะถ้ามีอาการครั้งแรกเนี่ยกว่าจะยอมไปปรึกษาคุณหมอเนี่ยเฉลี่ยใช้เวลา หก ปีพี่ผู้ชายเนี่ยก็จะสั้นกว่าหน่อยก็คือประมาณ
อืม
สี่ ปี จริงๆเนี่ยไออาการปัสสาวะเล็ดเนี่ยนะครับมันมาจากสองสาเหตุหลักๆด้วยกันพี่นะครับก็คือความผิดปกติที่เกิดจากกระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ อืม
นะครับหรือความผิดปกติที่เกิดกับหูรูด
อือฮึ
อ่าหรือบางท่านเป็นความผิดปกติจากระบบเส้นประสาทเช่นจากการผ่าตัดไปโดน
อ
หรือว่ามีโรคืต่างๆขึ้นมามากมายนั่นเองนะครับก็มีผลต่อมาได้นะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยตลอดสัปดาห์นี้ผมอุทิศให้กับเรื่องนี้เลยแล้วกันดีไหม
ม อืม <laughs> ดีค่ะจะจะได้ไปบอกเพื่อนด้วย
เพราะมันปัญหาที่ คนไม่ค่อยพูดถึง
อืม
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวผมกับพี่จอยลาไปก่อนพรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่อนะครับว่าปัสสาวะเล็ดมีสาเหตุจากอะไรบ้างและมีกี่ชนิดครับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้ก่อนเคารพธงชาติทางช่องวันครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ